สวัสดีครับ ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 23 New Virus จากช่อง Monster Up นะครับ หลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยด้วยการนำทางของเจ้าทีวีแมนผู้ทรยศนะฝ่ายของพันธมิตรนะครับก็ได้เดินทางไปช่วยเหลือไททันคาเมล่าแมนและไททันทีวีแมนได้สำเร็จนะถึงแม้ว่าจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นระหว่าง G-Man กับเหล่าไททันนะครับแต่ว่าการต่อสู้ก็จบลงอย่างรวดเร็วนะจนในท้าย EP นั้นเนี่ยไอ้เจ้าทีวีแมนผู้ทรยศนะครับก็สามารถคามุยเอาตัวรอดไปได้นะครับซึ่งเราจะเจอทีวีแมนผู้ทรยศคนนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ในฉากลับที่ถูกเพิ่มมาภายหลังเลยนะครับซึ่งในฉากลับนี้เนี่ยไอ้เจ้าทีวีแมนผู้ทรยศคนนั้นนะก็ได้ทะเลาะกับหมออีกานะครับเนื่องจากว่าเจ้าทีวีแมนคนนี้เนี่ยไม่ยอมบอกที่อยู่ของไททันให้กับหมออีกาได้รับรู้เว้ยเพราะว่าทีวีแมนคนนี้เนี่ยเขาไม่อยากให้ไททันทั้งสองคนติดเชื้อไวรัสนั่นเองนะจึงได้ทำการโกหกเจ้าหมออีกาไปนะครับว่ายังหาไททันไม่เจอเว้ยซึ่งจากฉากลับฉากนี้เนี่ยก็ทำให้เราสับสนกันเล็กน้อยนะเกี่ยวกับตัวตนของทีวีแมนคนนี้นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาอยู่ฝ่ายดีหรือฝ่ายร้ายนะครับเพราะว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้ฐานทัพของฝ่ายพันธมิตรแตกนะครับแถมทำให้ไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยติดเชื้อไวรัสไปอีกด้วยนะแต่ถึงงานนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าทีวีแมนคนนี้ก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการของหมออีกาอีกต่อไปนะครับเจ้าหมออีกาจึงได้ทำอะไรบางอย่างกับร่างกายของพี่ทีวีแมนคนนี้นะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยทีวีแมนคนนี้ก็ได้กลายเป็นซอมบี้ทีวีแมนนะครับส่วนเนื้อหาคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยผม guywalker ก็จะมา spoil บวกกับวิเคราะห์เจาะลึกในซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 23 New Virus จากช่อง Monster Up นะครับว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะซึ่งบอกเลยว่ายังคงดูเดือดเลือดพล่านเหมือนเดิมเลยนะครับตามสไตล์ของคุณ Monster Up นะและหากพร้อมกันแล้วก็รบกวนผู้ชมกดไลค์กด Subscribe กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เปิด EP มานะครับเราจะได้เห็นกับฉากนี้เลยนะซึ่งฉากนี้เนี่ยเดิมทีนะครับเราเคยเห็นกันไปแล้วครั้งหนึ่งในฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งในฉากเนี่ยเราจะได้เห็นกับเหล่าทีวีแมนที่ถูกแช่แข็งเป็นก้อนหินไปนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ยินกับเสียงมานี่สิมานี่สิอะไรประมาณนี้นะครับแล้วต้นตอของเสียงนั้นก็คือวัตถุลึกลับเรืองแสงอันนี้เลยนะครับซึ่งก็เป็นอะไรยังไม่แน่ชัดนะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าไอ้ก้อนกลมๆก้อนนี้มันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับแกนกลางของปืน X18 ก็เป็นได้นะครับเพราะว่าแกนกลางของปืน X18 เนี่ยมันคือสสารมืดที่ไม่ทราบที่มาที่ไปนะคล้ายๆกับวัตถุลึกลับชิ้นนี้เลยนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยภาพก็ตัดไปในตึกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าตากล้องใน EP นี้เนี่ยยังคงเป็นพี่คริโตอยู่หรือเปล่านะแต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยเหมือนกับตากล้องของเราเพิ่งจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมานะครับและพร้อมกันนั้นทางเดินข้างหน้าพี่แกเนี่ยก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ Cameraman นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยตากล้องก็ได้ยิงปืนเข้าใส่ซอมบี้นะครับซึ่งปืนกระบอกนี้เนี่ยเป็นปืนเวอร์ชั่นใหม่เว้ยกระสุนที่ยิงออกไปเนี่ยจะสามารถรัดตัวเป้าหมายได้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพอตากล้องจัดการซอมบี้หมดแล้วนะครับเราก็จะได้เห็นกับเพื่อนของเขาซึ่งเป็น cameraman อีกคนหนึ่งนะครับที่มีปืนเหมือนกับของตากล้องเลยนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยจู่ๆก็มีซอมบี้ร่วงมาจากเพดานนะครับซึ่งซอมบี้ตัวนี้เนี่ยก็ได้พุ่งเข้าใส่ตากล้องนะด้วยท่าเดินที่แปลกประหลาดนะครับไต่ไปตามกำแพงบอกได้เลยว่าฉากนี้เนี่ยโคตรหลอนนะครับแต่ว่าจนสุดท้ายแล้วเนี่ยตากล้องก็สามารถยิงปืนหยุดการเคลื่อนไหวของซอมบี้ตัวนี้ไปได้นะแต่พอจัดการซอมบี้ตัวนี้ไปได้เนี่ยก็มีฝูงซอมบี้ทะลักเข้ามาจากห้องข้างหน้านะซึ่งมีมากมายหลายตัวเลยนะครับตากล้องและเพื่อนของเขาเห็นดังนั้นเนี่ยจึงได้ทำการโกยแนบนะครับวิ่งชนหน้าต่างทะลุออกตึกมาโดยทันทีที่ถึงงานนะครับต่อให้ตากล้องจะออกมาจากตึกได้แล้วเนี่ยฝูงซอมบี้เมื่อตะกี้นะครับก็ตามพี่แกมาด้วยเว้ยซอมบี้เป็นร้อยตัวเนี่ยพุ่งลงมาจากตึกนะครับกระแทกลงพื้นตุยเย่กันไปไม่มากก็น้อยนะพอหันมาอีกทีนึงเนี่ยก็เจอเจ้าซอมบี้ Skibidi Toilet นะครับที่ยืนขวางทางไว้นะแต่แล้วเนี่ยเจ้าซอมบี้ตัวนั้นก็ถูกใครบางคนยิงสกัดเอาไว้ได้นะครับก่อนที่ฉากถัดไปเนี่ยเราจะได้เจอกับเขาคนนี้เว้ยพี่โลนโถส้วมนั่นเองนะครับที่รอบนี้เนี่ยพี่แกได้อัปเกรดตัวเองติดตั้งปืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบอกได้เลยว่าความเก่งเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบ 300% นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งจากไกลๆนะครับจะพุ่งเข้ามาจัดการกับตากล้องนะแต่แล้วเนี่ยไอ้เจ้าบอนี่ก็ถูกเท้ายักษ์เหยียบแบนตุยเย่ไปเลยนะครับซึ่งเท้าวันนี้เนี่ยก็คือเท้าของไททัน Cameraman นั่นเองหลังจากที่เราเนี่ยช่วยเหลือพี่แกได้แล้วใช่ไหม EP ถัดไปเนี่ยพี่แกก็ออกมาต่อสู้ทันทีเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยไททัน Cameraman ก็ได้โจมตีเข้าใส่เจ้าซอมบี้แขนเลื่อยตัวหนึ่งนะแต่ว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยก็ได้สวนกลับโดยการปาใบเลื่อยเข้าใส่ไททัน Cameraman นะปักไปกลางไหล่เลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยไททัน Cameraman ก็ได้ดึงใบเลื่อยออกมาพร้อมกับต่อยหมัดเข้าใส่ใบเลื่อยนานนะครับแล้วใบเลื่อยก็พุ่งไปเสียบหัวเจ้าซอมบี้ตัวตะกี้นะและก่อนที่มันจะตุยเย่ลงไปเนี่ยมันก็ถูกกระสุนปริศนายิงเข้าใส่อีกทีหนึ่งนะครับทำให้มันเนี่ยร่วงหล่นระเบิดตุ้มตุยเย่ลงไปแล้วฉากถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เจอกับซอมบี้สไตรเดอร์นะครับที่มันดูเหมือนว่ากำลังจะต่อสู้กับใครบางคนอยู่นะซึ่งใครคนนั้นเนี่ยก็คือพี่ G-Man ของเราในเวอร์ชัน X18 นั่นเองครับซึ่งเจ้าซอมบี้ตัวนั้นเนี่ยพอถูก G-Man โจมตีใส่นะครับปืนของมันก็ยิงสเปะสปะไปหมดเลยนะเกือบโดนตากล้องนะครับตากล้องจึงได้ทำการติด jetpack ลอยขึ้นฟ้าเพื่อหลบกระสุนมานะแล้วจากนั้นเนี่ย G-Man ก็ได้ปิดบัญชีเจ้าซอมบี้สไตรเดอร์ตุยเย่คาที่นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับยานบินของฝ่ายพันธมิตรนะครับที่เพิ่งบินออกมาจากดาดฟ้าตึกนะแล้วจากนั้นเนี่ยตากล้องก็ได้หยิบแท็บเล็ตขึ้นมานะครับพร้อมกับข้อความ Mission Complete ภารกิจเสร็จสิ้นเว้ยซึ่งในฉากนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับแขนของตากล้องดูเหมือนว่าจะหุ้มเกราะมาด้วยนะซึ่งเกราะแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นชุดสูทของเหล่า Speakerman นะที่ถูกพี่คริโตะขโมยมาใน EP ก่อนหน้านี้นะครับแต่ใช่แล้วครับตากล้องใน EP นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นพี่คริโตะคนดีคนเดิมของเรานั่นเองนะครับโอเค กลับเข้าเนื้อหาของเรากันต่อนะครับแล้วอย่างที่เห็นเลยนะกลุ่มของพันธมิตรเนี่ยเขาน่าจะมาทำภารกิจอะไรบางอย่างในตึกที่พี่คิริโตะเพิ่งกระโดดหนีออกมาเมื่อตะกี้นะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยข้อความในแท็บเล็ตก็เปลี่ยนเป็นข้อความนี้นะซึ่งเขียนไว้ว่าทีมที่อยู่ในฐานหมายเลข 023 เนี่ยได้รับการช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งนี่ก็แน่ชัดแล้วนะว่าฝ่ายของพันธมิตรเนี่ยเขาได้มาช่วยเหลือพรรคพวกของเขาที่อยู่ในตึกแห่งนั้นนะครับซึ่งเป็นฐานทัพหมายเลข 023 ของฝ่ายพันธมิตรนั่นเองครับแล้วจากนั้นเนี่ยไททันคาเมราแมนก็ได้พยักหน้าให้กับพี่คิริโตะนะครับและพร้อมกันนั้นพี่คิริโตะก็ได้หยิบเพจเจอร์ของเจ้าทีวีแมนผู้ทรยศขึ้นมานะครับซึ่งจาก EP ก่อนหน้านี้เนี่ยรีโมทอันนี้เนี่ยมันสามารถเรียกเหล่าซอมบี้ให้คามุยมาหาได้และสามารถใช้รีโมทอันนี้เพื่อส่งซอมบี้กลับไปก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งอย่างที่เห็นเลยนะครับว่ารายชื่อแรกเนี่ยคือซอมบี้สปีเกอร์นะและผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าซอมบี้สปีเกอร์เนี่ยหมายถึงซอมบี้ไททันสปีเกอร์แมนหรือว่าซอมบี้ดาร์คสปีเกอร์แมนนะครับซึ่งเป็นเจ้าซอมบี้ที่มีหัวของพี่ดาร์คสปีเกอร์แมนเนี่ยแปะเอาไว้อยู่นั่นเองนะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่คิริโตะก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นซอมบี้สายทิศนะครับพร้อมกันนั้นพี่แกก็ได้กดปุ่ม summon ซอมบี้ตัวนี้ออกมาทันทีเลยนะซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับไอ้เจ้าซอมบี้ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ยก็ได้คามุยออกมาทันทีเลยแล้วพอเจ้าซอมบี้ด็อกเตอร์โผล่ออกมาแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าทีมของพันธมิตรจะรอตั้งรับอยู่แล้วนะครับโดยการยิงฉมวกอะไรบางอย่างเข้าใส่เจ้าซอมบี้ด็อกเตอร์นะเพื่อไม่ให้มันเนี่ยขยับเขยื้อนไปไหนได้นะครับและพร้อมกันนั้นเนี่ยฝ่ายของพันธมิตรนะครับก็ได้ทำการอุดกระบอกปืนของเจ้าด็อกเตอร์เอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับเพื่อไม่ให้มันเนี่ยสามารถโจมตีใส่ได้นั่นเองพอเจ้าซอมบี้ด็อกเตอร์เห็นดังนั้นเนี่ยมันจึงได้ทำการคามุยจะหนีหายไปนะครับแต่ว่าพี่คิริโตะก็ได้ใช้รีโมท cancel การคามุยเอาไว้ได้เว้ยซึ่งก็ได้ผลนะครับไอ้เจ้าด็อกเตอร์เนี่ยไม่สามารถคามุยหนีไปได้นะครับและก่อนที่พี่จีแมนจะทำการปิดชีวิตเจ้าซอมบี้ด็อกเตอร์นะทันใดนั่นเองเนี่ยไอ้เจ้าซอมบี้ด็อกเตอร์ก็ได้เปิดใช้คลื่นเสียงจากลำโพงนะครับกระแทกเข้าใส่จีแมนของเรานะครับแล้วจากนั้นซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 23 New Virus ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ซอมบี้ใน EP นี้นะครับดูเหมือนว่าฝ่ายของพันธมิตรเนี่ยจะวางแผนในการจัดการเจ้าซอมบี้ด็อกเตอร์อยู่นั่นเองนะครับแต่ดูเหมือนว่าแผนการเนี่ยจะไม่ราบรื่นอย่างที่คิดนะครับซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าพวกเราจะสามารถจัดการเจ้าซอมบี้ด็อกเตอร์ให้ตุยเย่ลงไปได้หรือเปล่านะทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับส่วนในคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนผม guywalker หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ